จะทำยังจะอธิบาย ปฏิจจสมุปบาทให้คนที่ ไม่ได้เข้ามาในเรื่องธรรมะคือไม่ค่อยมีความรู้เรื่องธรรมะเนี่ยครับจะอธิบายเขายังไงดีครับแบบง่าย
โอ้ไม่ยากหรอกโยมถามมาตามีป่ะ หูมีป่ะเนี่ยหูเงี้ยมีมีเหมือนฉันนี่แหละ แล้วก็ลองเลยด่ามันสักรอบ มันโกรธไหม ใช่ไหมด่าไปเอ๊ะไม่พอใจนี่ ผ่านไปอีก2 นาทีสรรเสริญมันหน่อย แน่พอใจแล้วเห็นไหม แย่เพื่อนเล่นเห็นไหม บอกเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม สัมผัสเนี่ยเสียงกระทบหูเนี่ยเพื่อนไม่พอใจเห็นนะเดี๋ยวเพื่อนก็พอใจเห็นนะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเพื่อนรู้ยัง ใช่ไหม ฉันก็มีนะเธอก็มีใช่ป่ะ เนี่ยผัสสะเกิดเวทนาใช่ไหมพอเวทนาไม่พอใจเกิดตัณหาอยากเฮ้ยอยากชกเราอ่ะ อยากมากเลย เห็นนะความอยากเกิดละใช่ไหมผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาใช่ไหม เนี่ยก่อนจะเกิดผัสสะก็ต้องมีอายตนะก่อนอายตนะภายในภายนอกกระทบกันปุ๊บผัสสะเกิดผัสสะเกิดไม่มีความเข้าใจในผัสสะคิดว่าผัสสะเป็นเราอุ้ยฉันได้ยินนะมีฉันขึ้นมาเลยนะ ใช่ไหมมันก็เริ่มพอใจไม่พอใจปุ๊บพอมีฉันปุ๊บมันก็มีฉันอยากฉันไม่อยากเนี่ยนั้นก็ไปฟาดมันสักทีนะใช่ไหมประหารด้วยฝ่ามือประหารด้วยก้อนดินประหารด้วยท่อนไม้อย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยเอาแบบง่ายๆอย่างเงี้ยโยมใช่ไหม อายตนะทุกคนมีหมดจะเป็นคนตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยเป็นฝรั่งเป็นแขกเป็นไทยเป็นพม่าลาวมีหมดเลย อันนี้เป็นสัจจะที่ไม่มีใครในโลกคัดง้างและติเตียนได้ ดังนั้นเวลาโยมไปพูด ต่างคำสอนต่างศาสนาเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าต่างศาสนากันเนี่ยโยมเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทไปคุยเอาเรื่องอายตนะไปคุยเอาเรื่องเวทนาไปคุยเอาเรื่องตัณหาความอยากไปคุย คนจะเข้าใจได้ และเขาจะไม่สามารถคัดง้างและติเตียนธรรมเหล่านี้ได้แต่ทีนี้เราต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งไง นั้นทุกคนก็ต้องกลับไป ศึกษาให้ปฏิจจะมันคืออะไรมันเป็นยังไงมายังไงตามขั้นตอนแล้วเราก็มาตรวจสอบตัวเองเป็นจริงไหมพอเรามองคล่องรู้คล่องปุ๊บไปบอกคนอื่นได้เลยนะลงสนามเวทีได้ใช่ไหมนี่
ๆขอบคุณมากครับอาจารย์
อ่า